สวัสดีค่ะ น้องรัชสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนอนกันยังเนาะส่งพี่ๆเพื่อนๆเข้านอน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นวิวบรรยากาศ ข้างหน้าต่างบ้านน้องรัชญาตึงติ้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 ง พี่เพื่อนๆเข้ามากัน ทักทายกันได้นะคะ ก่อนนอนก่อนนอน โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ย ผ้าเต็มเลยยังไม่ได้รีด เสื้อผ้าเต็มบ้านเลย โอ้ยรัชญายังไม่ได้รีดผ้าเต็มบ้านเลย พี่เพื่อนๆตาเอตาเอ พี่บุญช่วย สวัสดีค่ะ แวะมาชมวิวค่ะ นะคะแวะมาชมวิว แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวไปคุยด้วยค่ะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง พี่บุญช่วยพี่สะใภ้ สวัสดีนะคะ ตาเอ <laughs> นี่ไงนี่ไง สวัสดีนะคะ พี่บุญช่วย สวัสดีพี่สะใภ้ รับซีรับซี น้องรักก็พาชมบรรยากาศ บอกว่า อ่านลองอ่านก่อนถามอะไรเจ๊เสียงเจ้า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  พาชมบรรยากาศริงริงดิงดิง ริงริง <laughs> ทักทายพี่เพื่อนๆก่อนนอนคิดถึง พี่เพื่อนๆก่อนนอนไง <laughs> ระเบียงบ้านไม่บ้านเราก็ต้องมา ตรงห้องโถงแล้วดีกว่านี่แหละนี่แหละนี่แหละ <laughs> บอกว่ารับตาแวะมาส่งคน ชมวิวเที่ยวบอกว่า เที่ยวรอ มาชม มาเที่ยวรอชมครับ หรือว่าอยู่ที่คอนโด ใช่ นั่นแหละนั่นแหละ พี่แอ๊ กอดกอดกอด เดี๋ยวเจอร่างสองผมคุณน่ะ <laughs> เจอร่างสองผมอีกแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็น บอกว่า โอ้โห วันนี้แต่งตัวสวยมากเลยนึกว่า มาเดินกัน <laughs> อันนี้จุด พี่บุญช่วยนี่คุณจุดขัดห้องน้ำ <laughs> จุดแม่บ้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะจ๊ะ หนูก็มาสนุกสนานก่อนนอนไง พี่แอ้พี่ๆเพื่อนๆน้องรักก็มาทักทายพี่ๆเพื่อนๆก่อนนอน นี่เราก็ให้ชมวิวไปด้วย ชมบรรยากาศ